ในคลิปนี้ครับพูดถึงอสูรที่ใช้ปืนกันดีกว่าครับไม่ใช่ปืนธรรมดาด้วยนะเป็นปืนกลซะด้วยนะครับมีทั้งปืนกลปืนไรเฟิลมีทั้งระเบิดนะครับโอ้โหนี่ดาบพิฆาตอสูรนะครับเนี่ยซึ่งเรื่องของปืนในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับทุกคนคงจะเห็นตอนที่เก็นยะเนี่ยหยิบขึ้นมาใช้แล้วใช่ไหมครับ ว่าโอ้โหแต่ละคนทุกคนคนอื่นเนี่ยเขาใช้ดาบกันนะทำไมแกใช้ปืนล่ะเก็นยะแกโกงหรือเปล่านะครับถึงกับในเน็ตเนี่ยมีมีมต่างๆไม่ว่าจะเป็นปราณตะกัวเป็นคนคอนมั่งแหละลากหัวมั่งแหละอะไรต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าทุกๆคนเนี่ยจะคิดว่าการใช้ปืนในเรื่องดาบพิฆาตอสูรเนี่ยมันแปลกแต่ว่ายังมีอีกนะครับก็คืออสูรเนี่ยแหละครับที่ใช้ปืนอย่างที่ผมบอกเลยจะเป็นปืนกลด้วยซ้ำนะฮะถ้าเกิดเก็นยะเนี่ยว่าโกงแล้วไอ้ตัวนี้โกงกว่าอีกนะครับคือเรื่องของอาวุธในดาบพิฆาตอสูรเนี่ยนะครับผมเคยทำไปในคลิปเรียบร้อยแล้วล่ะครับว่าในยุคดาบพิฆาตอสูรเนี่ยนะครับหรือว่ายุคไทโชเนี่ยจริงๆมันมีปืนแล้วแล้วก็มีปืนกลแล้วด้วยนะครับอย่างที่ผมเคยทำคลิปไปนะสามารถลองย้อนกลับไปดูก็ได้นะครับหลังจากคลิปนี้จบนะลองย้อนกลับไปดูก็ได้เดี๋ยวผมเนี่ยจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับแต่ว่าในคลิปนี้เรามาคุยกันถึงไอ้เจ้าตัวนี้ก่อน อสูรที่ใช้ปืนกลซะด้วยครับอสูรตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าไฮโรครับอสูรตัวนี้ในตอนที่ปรากฏในเรื่องเนี่ยนะครับเป็นอสูรข้างแรมที่2แล้วด้วยนะครับถือว่าไม่ธรรมดาทีเดียวครับอสูรตัวนี้เนี่ยนะครับลักษณะแล้วเหมือนพวกทหารเลยทีเดียวมีใส่หมวกนะครับแล้วก็มีใส่เสื้อคลุมคือมองแล้วเนี่ยทำให้นึกถึงพวกทหารเรือในเรื่องวันพีซเลยทีเดียว แต่ว่าก็ไม่ได้มีข้อมูลนะครับว่าตอนที่เขาเป็นคนเนี่ย เขาทำอะไรเขาเป็นอาชีพอะไรเป็นทหารจริงๆหรือเปล่านะครับแต่ว่าที่มีข้อมูลก็คือเจ้าอสูรตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นนักรบที่ยึดหลักการของบูชิโดทีเดียวหลักการบูชิโดก็คือเป็นหลักการของนักรบโดยเฉพาะพวกซามูไรนะครับไอ้เจ้าตัวไฮโรเนี่ยน่าจะมีชีวิตตั้งแต่ยุคของพวก โยริอิจิหรือว่าอะไรประมาณนั้นอาจจะช่วงนั้นเพราะว่าในยุคนั้นยังสามารถที่จะจับดาบซามูไรยังสามารถที่จะใช้ดาบเดินไปเดินมาในเมืองได้อย่างภาคภูมิใจนะครับยังไม่ผิดกฎหมายในยุคนั้นซึ่งผมก็คิดว่าพวกบูชิโดเนี่ยก็น่าจะมาจากช่วงนั้นนะครับอ่ะเรากลับมาที่ในยุคไทโชนี่ก่อนแล้วกันนะครับในตอนที่ไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยมันออกอาละวาดนะครับไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยนะครับนิสัยของมันเลยก็คือว่ามันควบคุมอารมณ์โกรธของตัวเองเนี่ยไม่ค่อยได้ เวลาที่โกรธมันก็จะเสียสติคลุ้มคลั่งไปเลยครับเหมือนกับว่า จี๊ดขึ้นมาที่หัวเลยเหมือนจะ หัวจะระเบิดเลยคือแบบเอาตัวเองไม่อยู่ครับทีนี้ครับมันก็มีวิธีการที่จะสงบสติอารมณ์ของตัวเองนะครับอย่างเอาเวลาทุกคนโกรธเนี่ยทุกคนทำอะไร เวลาโกรธทุกคนอาจจะ หายใจเข้าลึกๆไหม หรือว่าลองล้างหน้าไหมครับเอาน้ำราดหัวอาบน้ำทำตัวให้เย็นเปิดแอร์อะไรก็ได้ไอ้ไฮโลเนี่ยมันก็มีวิธีที่จะทำให้ตัวเองเย็นลงนะครับนั่นก็คือเอาปืนนะครับปืนพกเนี่ยจ่อไปที่ขมับตัวเองแล้วก็ลั่นไกครับหรือพูดง่ายๆก็คือยิงหัวตัวเองนั่นเองครับ คือถ้าไม่ยิงหัวตัวเองเนี่ยมันก็จะเอาปืนยัดเข้าไปในปากแล้วก็เหนี่ยวไกนะครับยิงในปากเลยก็คือยิงหัวอยู่ดีครับไม่ว่าจะเหนี่ยวที่ไกจ่อที่หัวหรือว่ายัดเข้าไปในปากมันก็คือการยิงหัวตัวเองอยู่ดีซึ่งไอ้วิธีการยิงหัวตัวเองเนี่ยนะครับมันทำให้เจ้าไฮโลเนี่ยมันหายโกรธได้ จากอารมณ์กำลังพุ่งๆพอยิงเปี้ยง มันก็จะใจเย็นลงได้นะครับสงบสติอารมณ์ลงได้ซึ่งเป็นวิธีที่แปลกมากนะครับพิสดารจริงๆเลยแต่อย่างว่านะครับเป็นอสูรนะทำอะไรก็ได้ไม่ตายอยู่แล้วทีนี้ครับด้วยความที่มันยิงหัวบ่อยๆเนี่ย มันเกิดความกระทบกระเทือนทางด้านสมอง คนเราถ้ากระทบกระเทือนสมอง จำอะไรไม่ได้ความจำเสื่อมไอ้เจ้าไฮโลนี่ก็เหมือนกันยิงหัวบ่อยๆครับความจำมันก็ไม่ค่อยดีครับลบลบเลือนเลือนจำอะไรจำนู่นได้บ้างจำนี่ไม่ค่อยได้บ้างหลงหลงลืมลืมอะไรเกิดขึ้นแป๊บๆลืมไปแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แต่มีสิ่งหนึ่งครับที่ฝังอยู่ในหัวของไอ้เจ้าไฮโลแบบไม่มีวันลืมเลยนะครับนั่นก็คือภาพของนักล่าอสูรที่เคยไล่ต้อนนะครับเคยทรมานไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยนะครับตอนก่อนที่เจ้าไฮโลเนี่ยจะเป็นอสูรข้างแรมนะครับในตอนนั้นยังเป็นอสูรธรรมดาธรรมดาอยู่เลยซึ่งแน่นอนว่าอสูรธรรมดาเนี่ยมันก็ไม่เก่งอยู่แล้วมันก็ไม่ได้มีความสามารถอะไรอยู่แล้วซึ่งตอนนั้นนะครับ ไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยก็ได้ไปเจอนักล่าอสูรคนหนึ่งนะครับแถมยังไม่ใช่นักล่าอสูรธรรมดาด้วยไปเจอกับเสาหลักเพลิงณขนาดนั้น ซึ่งเสาหลักเพลิงณขนาดนั้นนะครับคือเรนโงคุชินจูโร่ครับ ได้ยินนามสกุลเรนโงคุแล้วก็จะคุ้นๆถูกไหมครับใช่แล้วครับเรนโงคุชินจูโร่ก็คือพ่อของเรนโงคุเคียวจูโร่นั่นเองนะครับในตอนนั้นครับชินจูโร่เป็นเสาหลักเพลิงนะครับก็ได้ไปเจอกับไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยนะครับตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ภรรยาของชินจูโร่หรือก็คือแม่ของเคียวจูโร่เนี่ยเพิ่งจะตายไปทำให้เสาหลักเพลิงชินจูโร่เนี่ยนะครับไม่มีกระจิตกระใจที่จะปราบอสูรไม่มีกระจิตกระใจอะไรแล้วนะครับ กินเหล้าอย่างเดียวนะครับซึ่งเป็นวิธีที่ไม่ดีเลยนะครับผมลืมความทุกข์ด้วยการกินเหล้านะครับเวลาชินจูโร่เนี่ยจะไปปฏิบัติภารกิจที่ไหนเนี่ยนะครับ ก็จะพกไหเหล้าไปด้วยครับ มือนึงถือดาบอีกมือนึงเนี่ยครับห้อยเหล้าอยู่ตรงนี้แล้วก็คอยจับไปเลยครับกระดกไปด้วย ล่าอสูรไปด้วยกระดกเหล้าไปด้วยเนี่ยขนาดไม่ได้ตั้งใจสู้นะครับก็คือไล่ตอนไอ้เจ้าไฮโรไปเนี่ยครับ จนมุมทีเดียวแล้วก็แบบ ทรมานมันอะ ฟันมันมั่งแหละไอ้นู่นไอ้นี่มันแบบทรมานมันก็ฟันมือขาดฟันตรงนู่นฟันตรงนี้ให้มันเจ็บเล่นๆนะครับ แล้วก็ปล่อยไปไม่ฆ่ามัน ซึ่งเจ้าไฮโรเนี่ยก็รอดชีวิตมาได้เพราะว่าชินจูโร่ไม่ได้ฆ่าแต่มันก็สร้างบาดแผลทางจิตใจสร้างความกลัวความหวาดหวั่นแล้วก็ความแค้นขึ้นมาด้วย ไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยก็จำลักษณะของชินจูโร่ได้แม่นเลยทั้งสีผมรูปร่างการแต่งตัวแล้วก็ กระบวนท่าต่างๆที่ใช้จำได้แม่นเลยแล้วก็ตั้งใจว่าจะล้างแค้นให้ได้กับเสาหลักเพลิงคนนี้เนี่ย ไอ้เจ้าชินจูโร่เนี่ยจะต้องจัดการให้ได้เลยทีนี้ครับไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยมันก็ได้ฝึกฝนครับเฝ้าฝึกฝนตัวเองนะตอนนี้ยังสู้ไม่ได้เดี๋ยววันหน้าจะล้างแค้นฝึกตัวเอง จนเป็นข้างแรมที่2ได้โอ้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับจากอสูรที่เคยโดนนักล่าอสูรไล่ต้อนก็ฝึกฝนตัวเองอยู่หลายปีจนเป็น ข้างแรมที่2ทีนี้ครับ ในระหว่างที่ไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยกำลังออกอาละวาดที่โตเกียวนะครับเมืองหลวงเลยไอ้เจ้านี่คือออกอาละวาดอยู่กลางเมืองเลยนะครับไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยมันก็ไปวางระเบิดนะตามที่ต่างๆของเมืองป่วนเมืองไปทั่วนะครับ เมื่อมีอสูรป่วนเมืองเนี่ยนะครับ หน่วยพิฆาตอสูรเนี่ยก็จะต้องส่งคนมาทำภารกิจครับซึ่งภารกิจในครั้งนี้คนที่จะมานะครับก็คือเรนโงคุเคียวจูโร่นั่นเองนะครับซึ่งในตอนนั้นน่ะเคียวจูโร่ก็อยู่ในขั้นของคิโนเอะนั่นเองก็คือขั้นก่อนที่จะเป็นเสาหลักนะครับ การที่จะก้าวสู่คิโนเอะเนี่ยไปสู่เสาหลักนะครับจะต้องฆ่าอสูรให้ได้50ตัวหรือไม่ก็ฆ่าอสูร12จันทราอะไรก็ได้ข้างขึ้นก็ได้ข้างแรมก็ได้ให้ได้นะครับ แล้วก็จะได้ up level นะครับไปเป็นฮาชิระหรือว่าเสาหลักนั่นเองซึ่งการเจอกันครั้งนี้เนี่ยแหละครับเรนโงคุเนี่ยครับจะมาสู้กับเจ้าไฮโลนะครับนั่นก็หมายความว่าถ้าเรนโงคุชนะเจ้าไฮโลได้เรนโงคุก็จะขึ้นเป็นเสาหลักส่วนเจ้าไฮโลนะครับ พอเมื่อมันเจอกับเรนโงคุนะครับ คือเจ้าไฮโลเนี่ยแอบอยู่บนตึก คือ ให้เรานึกภาพนะครับถ้ายังจำได้นะในตอนที่ทันจิโร่เนี่ยไปเจอกับมุซันในเมืองให้นึกถึงในเมืองนั่นแหละครับตอนนั้นโตเกียวก็เป็นเมืองแบบนี้แล้วเห็นไหมครับคือไม่ได้โบราณขนาดนั้นมันมีไฟฟ้าใช้มันมีตึกรามบ้านช่องนะครับไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยไปซุ่มอยู่บนตึกให้เรานึกถึง sniper นะไปซุ่มแล้วก็แบบเอา sniper ส่องรอเลยแต่มันไม่ใช่ sniper แบบปัจจุบันมันเป็น sniper เก่าๆหน่อย ส่องรอเลยเฮ้ยเห็นแล้วไอ้หัวแดงๆเหลืองๆนั่นน่ะ ที่เรารอมานาน ก็เหนี่ยวไกยิงไปเลยนะครับแต่ด้วยความไวของเคียวจูโร่เนี่ยเคียวจูโร่ก็หลบได้ไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยนะครับมันก็ได้เข้าปะทะกับเคียวจูโร่ ไอ้เจ้าไฮโลก็บอกฉันรอแกมานานแล้วฉันจำแกได้เลยถึงฉันจะสมองไม่ค่อยดีนะจำอะไรไม่ค่อยได้แต่สิ่งหนึ่งที่ฉันไม่ลืมเลยก็คือเนี่ยแหละไอ้รูปร่างอย่างนี้แหละไอ้สีผมอย่างเงี้ยดวงตาแบบนี้แหละไม่เคยลืมเดี๋ยวจะจัดการล้างแค้น เคียวจูโร่รู้เรื่องไหมครับไม่รู้ก็เพราะว่าไอ้คนนั้นน่ะที่เจอกับไอ้เจ้าไฮโลน่ะพ่อของเขาถูกไหมครับ เคียวจูโร่ไม่รู้เรื่องหรอกครับเคียวจูโร่ก็อะไรอ่ะไม่เคยเกี่ยวข้องไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรก็มาเพื่อสู้อยู่แล้วก็เอาสิปรากฏว่าสู้กันนะครับนี่แหละไอ้เจ้าไฮโลน่ะมันใช้ปืนสั้นก่อนแล้วสักพักหนึ่งมันก็เรียกปืนนะครับจากตัวมันอ่ะนึกถึงตัวแล้วก็มีปืน ออกมาจากตัวหลายๆหลายกระบอกเลย แล้วก็มีทั้งปืนไรเฟิลทั้งปืนกล นะครับโผล่มาแล้วก็ยิงใส่ เคียวจูโร่เนี่ยก็หลบได้ฝ่าหากระสุนหลบได้แล้วก็สู้กับไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยนะครับอ่ะทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเจ้าไฮโลกันหน่อยนะครับว่ามันทำอะไรได้บ้างไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยนะครับนอกจากจะเชี่ยวชาญด้านอาวุธปืนอย่างที่บอกแล้วเนี่ยนะครับมนต์อสูรโลหิตของเจ้าไฮโลเนี่ยก็เรียกได้ว่าร้ายกาจใช้ได้มนต์อสูรโลหิตของเจ้าไฮโลเนี่ยนะครับ จะเป็นการเรียกเงาหมาป่าออกมา เงาหมาป่าออกมาโจมตีนั่นก็คือเป็นเงาแล้วก็ ออกมาจากพื้นแล้วก็กลายเป็นหมาป่าหลายๆตัวพุ่งโจมตีนะครับมันก็เรียกเข้าไปโจมตีใส่เคียวจูโร่แล้วไอ้เจ้าเงาหมาป่าเนี่ยนอกจากว่าจะใช้โจมตีแล้วยังใช้ป้องกันตัวเองได้ด้วยนะครับตอนที่เคียวจูโร่เนี่ยกระโดดไปกำลังจะสับคอของไอ้เจ้าไฮโร่เนี่ยเงาหมาป่าเนี่ยก็ได้มาเคลือบตัวมันเอง ทำให้ ดาบเนี่ยสับไม่เข้าคอ ติดเงา แล้วก็นอกจากไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยมันจะใช้อาวุธปืนได้อย่างชำนาญแล้วเนี่ยนะครับมันยังใช้ระเบิดอีกด้วยไม่ว่าจะเป็นระเบิดไดนาไมต์นะครับที่วางไว้ตามเมืองหรือบางทีมันก็โยนใส่เคียวจูโร่บ้างระเบิดขวดไอ้เจ้าไฮโลนี่ก็ใช้ด้วยเหมือนกันโอ้เรียกได้ว่าเป็น อาวุธเคลื่อนที่เลยล่ะไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยนะครับนั่นแหละผมถึงทำให้นึกถึงว่าเขาเป็นทหารหรือนักรบมาก่อนหรือเปล่านะครับซึ่งไม่มีข้อมูลตรงนี้นะครับ ทีนี้ครับสู้กับไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยนะครับ ในที่สุดเนี่ย ไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยมันก็พ่ายแพ้ไปเนี่ยแหละครับแต่ว่าไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยมันก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่นะครับ นั่นก็คือพลังในการฟื้นตัวของเจ้าไฮโลนะครับ ในตอนที่สู้กับเคียวจูโร่เนี่ย มีการใช้ระเบิดอย่างที่ได้เล่าไปเจ้าไฮโลนี่ก็มีระเบิดหลายอย่างได้ใช้ออกมา ระเบิดเนี่ยก็ได้โดนตัวมันเองด้วยทีนี้ครับตัวไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยโดนระเบิดในขณะที่ระเบิดเนี่ยเคียวจูโร่ก็กระโดดหลบไปได้ไอ้เจ้าไฮโลเนี่ยโดนระเบิดครึ่งบนตั้งแต่เอวลงมาเนี่ยคือหายไปเลย เหลือแต่ท่อนล่างแต่เจ้าไฮโลเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะฟื้นฟูตัวเองนะครับสามารถจะพลึบท่อนบนขึ้นมาได้อย่างรวดเร็วทีเดียวครับ ซึ่งความสามารถนี้ถือได้ว่าเจ๋งมากๆเลยนะครับสมแล้วที่เป็นอสูรข้างแรมระดับบนด้วยแล้วก็อย่างที่บอกในตอนแรกอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าเจ้าไฮโลเนี่ยมันอยู่วิถีนักรบบูชิโดด้วยนะครับซึ่งมันก็พอจะทำให้เราเข้าใจได้ว่าเขาน่าจะเป็น พวกซามูไรนะครับในตอนที่เจ้าไฮโรเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าใช้ปืนจนกระสุนหมดเรียบร้อยไปแล้วสิ่งที่จะสู้ได้ต่อไปปืนคงใช้ไม่ได้ครับปืนไม่มีลูกนะครับยิงถูกก็ไม่ตาย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสู้ได้ต่อไปคือดาบครับไอ้เจ้าไฮโรเนี่ยก็หยิบดาบมาในตอนที่เจ้าไฮโรหยิบดาบมาสู้เพราะว่าความจำเป็นเนี่ยนะครับ ไฮโรเนี่ยก็ด้วยความที่จำอะไรไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าความทรงจำมันก็กลับมาแวบหนึ่งตรงที่ว่าเมื่อตอนไฮโรเนี่ยเป็นคนน่ะ ไอ้เจ้าไฮโรเนี่ย เชื่อมั่นในวิถีนักรบบูชิโดมากๆก็คือวิถีแห่งดาบเจ้าไฮโรเนี่ยก็เหมือนกับว่าโดนบูลลี่โดนล้อโดนดูถูกจากพวกที่ใช้ปืนประมาณว่าเฮ้ยไฮโรแกลองใช้ดาบเนี่ยบูชิโดของแกเนี่ยสู้กับปืนของฉันไหมล่ะอะไรแบบนี้เขาเหมือนดูถูกอะว่าไอ้ดาบเนี่ยมันล้าสมัยไปแล้วในยุคนี้ดาบมันใช้ไม่ได้หรอกมันต้องใช้ปืนอะไรประมาณนี้นะครับนี่น่าจะเป็นปมหนึ่งในใจของเจ้าไฮโรเนี่ยตอนที่เป็นมนุษย์นะครับผมรู้สึกว่าเจ้าไฮโรก็ยังมีความเป็นลูกผู้ชายนะคือให้อารมณ์เหมือนพวกอากาสะครับประมาณว่ามีการชื่นชมคู่ต่อสู้ด้วยเรานึกถึงอากาสะตอนเจอกับเคียวจูโร่นะครับก็จะมีการ บอกเคียวจูโร่ว่าเคียวจูโร่นายกระบวนท่าเนี่ยดีนะเก่งนะอะไรอย่างเงี้ยครับในตอนที่เจ้าไฮโรเนี่ยมันแพ้ กับเคียวจูโร่เนี่ยก็เช่นกันเจ้าไฮโรนี่ก็ ถือได้ว่านับถือแล้วกัน ให้การยอมรับก็แล้วกันนะครับว่าเคียวจูโร่เนี่ยแข็งแกร่งทีเดียวครับตรงนี้นะครับทำให้เป็นบันไดให้เคียวจูโร่เนี่ยนะครับขึ้นสู่เสาหลักนะครับนั่นก็เป็นเพราะว่าเงื่อนไขครบแล้ว สามารถที่จะสังหารอสูร12จันทราได้นะครับในที่นี้ก็คือข้างแรมที่2เนาะแล้วก็เคียวจูโร่นี่ก็อยู่ในระดับชิโนเอะแล้วก็คือเตรียมขึ้นเสาหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวของไฮโรนะครับอสูรข้างแรมที่2นะครับซึ่งอย่าไปสับสนกับข้างแรมที่2ตอนที่ปราสาทไร้ขอบเขตนะตอนที่ลุยตายแล้วก็มุซันเรียกอสูรข้างแรมมารวมตัวกันแล้วก็ล้างบางอันนั้นไม่ใช่จะไม่ใช่ข้างแรมที่2ตัวนั้นนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าไฮโรเนี่ยมันตายตั้งแต่ตรงนี้แล้วก็พร้อมกับส่ง เคียวจูโร่เนี่ยขึ้นไปเป็นเสาหลักเพลิงแทนชินจูโร่พ่อของเขานะครับ ก็นี่แหละครับ อย่างที่บอกเลยว่ายุคไทโชเนี่ยมันไม่ได้เก่าคร่ำครึขนาดนั้นมันมีปืนกลมันมีระเบิดมันมีอะไรต่างๆมากมายแล้วนะครับตึกรามบ้านช่องมี เมืองมีไฟมี วิวัฒนาการมีเทคโนโลยีเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นครับเจ้าไฮโรนี่ยังใช้ปืนกลเลยเก็นยะก็ใช้ปืนได้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบเพียงเท่านี้สำหรับเรื่องราวของไอ้เจ้าไฮโรนะครับแล้วก็ใครสนใจในเรื่องของเก็นยะใช้ปืนแล้วก็อาวุธในยุคไทโชเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะครับสามารถเข้าไปดูได้นะครับว่า เรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับ ก็นี่แหละครับอสูรใช้ปืนกลนะครับ แต่ว่าแพ้ดาบเนาะไม่น่าเชื่อสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ